โอเคก็สวัสดีนะวันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมไมน์คราฟกัน โอเค นะ โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกัน โอเคฮะ เรามาเล่นสกายวอล์กกัน เซิร์ฟทุกเซิร์ฟไม่ใช่แล้วว่ะ มันกลายเป็นของไอ้นั่นแล้ว อะไรนะ เขาเรียกไม่รู้ เดี๋ยวเราเผื่อเราจะเจอคนไทยเหมือนเมื่อวันก่อน แม่งเจอคนไทยโคตรเย่ แจ่มแมวไปเลย โอเคก็เยี่ยม โอเคก็กดไปตรงนี้แล้วก็พิมพ์ไปสวัสดี ครับ แล้วมันก็จะเป็นตัวสีเขียวนั่นเห็นปะแปลว่าเราใช้ ID นี้ได้อะไรนี้แปลว่าเราสมัครก็ได้เลยอะไรแบบนี้ไปเล่นได้ ไปไกลๆตีนก็ได้อะไรแบบนี้นะ โอเคไปจอยกัน โอเคเข้านี้เลยดิ ยังไม่ได้กินข้าว เอื้อโอ้ยโอ้ยโอ้ย แหลกนะแหลก เอ้ยมึงไม่มาบังกูดิวะ เราก็จะได้เข้าโอเคเข้าได้ โอเคฮะ โอเค สวัสดีครับ แม่งเดี๋ยวเราต้องเข้าบ้านหลังนั้นไปก่อนเนี่ย อีกกี่นาทีวะ อ๋ออีก1 นาทีนะ ขอเก็บเอาเข็มทิศมาไว้ตรงนี้ มันจะได้บอกว่าคนอยู่ทางไหนอะไรแบบนี้ มันจะได้บอกว่าคนอยู่ทางไหนอะไรแบบนี้ คนมีเต็มเราเลยอะไรแบบนี้มันก็จะไม่ให้อะไร เดี๋ยวเราจะไปทางนั้นก่อนเลย นะเดี๋ยวเราจะไปทางนั้นก่อน โอเคอีก30 วิ เราจะไม่บุกไปกลางนั้นเราจะรีบไปเอาสองนั้น แล้วเราก็จะวิ่งไปเลย ไปเลยนะไปเลย ไกลไป30พีได้แล้วเล่นได้ โอ้ยเพื่อนโทรมา มึงมากวนกูอะไรล่ะเนี่ยเฮ้ย ฮัลโหล กูอัดคลิปอยู่ได้นี่ ไพ่นี่ กูกำลังอัดคลิปเล่นไมครับ มึงโทรมาทำไม กูวางไปแล้วมึงยังโทรมาอีก งั้นเดี๋ยวกูขอจบคลิปก่อน มึงรอดูเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บาย